สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับช่องเนยคิดปาร์ตี้นะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาสอนทำตัวหนังสือสองสีแบบนี้กัน เย้เมื่อกี้เพิ่งทำเจ้าหญิงขี้โมโห EP ที่2ไปในวันนี้นะ อ่ะก็ทำตัวหนังสือสองสีแล้วเดี๋ยวเรามาลองทำกัน อันดับแรกทุกคนเข้าไปที่ แอป KineMaster นะ อ่ะแล้วก็เลือกฟอนต์มันกลายเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะ แล้วก็เราจะพิมพ์เจ้าหญิงขี้โมโห จะขอเป็น จะยกตัวอย่าง EP ที่3นะ ขี้ โมโห EP 3อย่างนี้นะ โอเค แล้วเราสามารถเลือกตัวอักษรได้นะ คือของเลยคิดจะมาช้านิดนึงเพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรนะ เจ้าหญิงขี้โมโห EP ที่3เลือกสีให้มันกลายเป็นสีเขียว ขอบเราจะต้องให้มันกลายเป็นสีขาวนะ ทุกคนจะลดลงมาเท่าไหร่ก็ได้นะ ลดลงมาให้มันสุดเลยก็ได้ แล้วก็ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็จับภาพและบันทึกแล้วเสร็จแล้วนะคะ ก็ออกมาจากแอป แล้วก็ไปกดสร้างใหม่ได้เลย แล้วก็ต่อไปนะครับ แล้วเราก็เลือก asset รูปภาพ หารูปภาพที่มันเป็นสีขาวอยู่ด้านล่างสุดนะ เดี๋ยวเลือก media จะเอารูปอะไรก็ได้นะครับ นั้นเดี๋ยวขอเลือกสีมาก่อน เอาเป็นสีเขียวก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวคิดชอบสีเขียวเลย เรียกเอาสีตามใจชอบได้เลย เอาใช่ ไม่ขอโทษ แล้วเลือกเจ้าหญิงขี้โม EP ที่3 chroma key กดเปิดนะครับ ไม่เห็นอะไรใช่ไหม ตรงสีหลักเนาะ โอเค ตรงสีหลัก แล้วก็สีเขียว ทุกคนครับดูสิ มันจะไล่สีกันมา เห็นไหมสวยขึ้นแล้วโอเค ก็เป็นแบบนี้นะครับ มาแล้วก็จับภาพแล้วบันทึก เดี๋ยวมาทำหน้าปกคลิปเจ้าหญิง ขี้โมโหตอนที่3กันดีกว่า มาดูวิธีทำกันนะ ป่ะ วันนี้มี EP 2และ EP 3มา เดี๋ยวเรา ใครไม่อยากให้มัน แบบอะไรนะ ไม่ให้มันแบบเลื่อนไปเนี่ยเราต้องมี พื้นหลังเนี้ยก่อนนะ เป็นสีน้ำเงินนะ แล้วก็ media ตรง layer เลย media และ layer ก่อนนะ แล้วก็ เลือกเจ้าหญิงขี้โมโหตอนที่3สามารถปรับให้มันเห็นชัดได้นะนี่ สวยมาก เดี๋ยวรอติดตามชมเรื่องเจ้าหญิงขี้โมโห EP ที่3วันเสาร์หน้านะทุกคนมา แล้วเราก็สามารถเลือกตัวอักษรอะไรก็ได้ตามที่ชอบ จะเอาเป็นแบบ พวกหัวใจอะไรก็ได้นะ นี่ อ๋อเสร็จแล้ว ตรงนี้เลยจากภาพแล้วบันทึกแล้วออก มาดูกันนะทุกคน นี่มันจะสวยมาก เนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไหนคิดปาร์ตี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ถ้ามีสอนอะไรอีกเดี๋ยวจะมาทำให้นะครับ แล้วถ้าอยากดูคลิปนี้เนี่ย ก็ไปดูใน playlist สอนตัดต่อได้เลยสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเดย์คิดปาร์ตี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ